จงหาจุดหมุนที่ทำให้เกิดการหมุนรูปต้นแบบกแล้วได้รูปขอซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการหมุน อันนี้พี่ให้เป็นรูปกอเนาะ และอันนี้เป็นรูปขอ วิธีการก็คือเราจะต้องดูก่อนว่ารูปไหนเนี่ย มุมไหนของในรูปมันเป็นมุมที่สมในกัน ซึ่งพี่จะตั้งชื่อมุมก่อน รูปกอพี่ให้มุมนี้เป็นมุม A B C ส่วนรูปขอ พี่ก็ให้ จากการมองเนาะ พอกะได้ประมาณนี้มุม C C ขาดไป แต่ความจริงถ้าเราอยากให้เป๊ะอะเราจะต้องวัดทีละด้าน ก็คือวัดด้าน AB ไปหา A prime B prime C prime ว่าแต่ละด้านเนี่ยมันด้านไหนยาวเท่ากัน เพื่อที่ว่าถ้าด้านที่ยาวเท่ากันก็คือเป็นด้านที่มันสมในกัน มุมแต่ละมุมก็สมในกัน แต่คราวนี้คือ ความยาวของแต่ละด้านเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจน เพราะฉะนั้นพี่ก็จะใส่ไปเลย ว่าด้านไหนมันสมในกับด้านไหน ส่วนการที่เราจะหาจุด หมุนได้ ก็อย่างที่เคยทำไปแล้วเนาะว่า เราจะหาว่าเส้นแบ่งครึ่งของแต่ละด้านก็คือด้าน A A prime เนี่ย มันมีเส้นแบ่งครึ่ง มันจะตัดกับเส้นแบ่งครึ่งของ อีกด้านด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็น C C prime หรือ B B prime พอมันมีเส้นแบ่งครึ่งแล้วมันตัดกันจุดนั้นแหละเป็นจุดหมุน เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย วิธีการก็ ลาก A A prime ก่อนนะกัน แล้วเดี๋ยวพี่จะให้ตัดกับ เส้นที่มันแบ่งครึ่ง B B prime การหาเส้นแบ่งครึ่งก็หาได้จากการที่เราเอาวงเวียนเนี่ยกางรัศมีเท่าไหร่ก็ได้ แต่จะต้องกางเท่าเดิมก็คือถ้าเรากางเท่านี้ เราลากจากจุด A prime ลากสองครั้ง เดี๋ยวโซวุ่นวาย แล้วก็จะลากด้วยรัศมีเท่าเดิม มันก็จะเกิดจุดตัด2จุดก็คือจุด นี้กับจุดนี้ ถ้าเรา ลากเชื่อมจุด ก็จะได้เส้นที่มันลากเชื่อมจุดเนี่ยแหละเป็นเส้นแบ่งครึ่ง ซึ่ง ลากให้มันยาวหน่อยเพื่อที่มันจะได้ตัดกับอีกเส้นหนึ่งได้ ส่วนด้าน B B prime กับ C B B prime เราก็จะ ใช้วิธีเดิมคือกางด้วยวงเวียน รัศมีเท่าเดิม ก็จะเกิดจุดตัด2จุด คือจุดนี้กับจุดนี้ พอได้2จุดแล้วเราลากเชื่อมจุด เส้นนี้ก็คือเป็นเส้นแบ่งครึ่ง เหมือนมันจะ มาจากจุดนี้เนาะ เพราะว่าจุดนี้มันออกจากกันแสดงว่ามันจุดอ้างอิงก็คือจุดนี้ ให้เป็นจุด O นะกัน เขาบอกว่า ต้องหามุมไหม หาแค่จุดหมุนเราก็ได้ละว่าจุดหมุนคือจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่ เส้นที่แบ่งครึ่ง ด้าน A A prime ตัดกับด้าน B B prime นั่นเอง แล้วก็มีตัวอย่างอยู่หลายข้อเหมือนกัน มาดูตัวอย่างข้อที่2กัน พี่แอบเขียนว่าด้านไหนมันยาวเท่ากันละคราวนี้เรามาเขียนมุม พี่ให้เป็นมุม A B C ด้าน มุมที่อยู่ระหว่างด้าน1ขีดกับด้าน2ขีดก็คือเป็นมุม A คือมุมนี้ ด้าน3ขีดกับ1ขีดก็คือมุม C A prime C prime มุม B prime ก็คือมุมนี้ วิธีการก็คือพี่จะ หา เส้นแบ่งครึ่งด้าน ก็ใช้วิธีเดิม กางวงเวียนรัศมีเท่าเดิม คือจะเท่าไหร่ก็ได้เอาตามความเหมาะสม แล้วเราก็ลากไป ให้มันตัดกัน2จุด ก็จะได้จุด นี้ กับจุดนี้ พอลากเส้นให้มันเชื่อมกัน ก็จะได้เป็นเส้นแบ่งครึ่ง ด้าน C C prime ส่วนอีกเส้นพี่จะเป็นเส้นของ AA prime นะกันเนาะ ก็ลากเส้นเชื่อม AA prime ก่อน และลาก กางรัศมีเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าจะต้องกางเท่าเดิม เกิดจุดตัดก็คือจุดนี้กับจุดนี้ พอมันตัดกันอันนี้คือเป็นเส้นแบ่งครึ่งด้านถูกปะ พอมันตัดกันก็คือจุดนี้ ที่จุดนี้จุดนี้ก็คือจุด O จุดนี้แหละเป็นจุด ที่ใช้ในการอ้างอิง ก็คือเป็นจุดหมุนจุดหมุนอยู่ตรงนี้ อย่างรูปนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามัน หมุนยังไงเราก็ลากจาก OA เนี่ย ไปหา OA prime จะสังเกตว่าจุดต้นแบบมันคืออยู่ตรงนี้ถูกปะไปหา จุด ที่สมในใหม่ มาอย่างนี้แสดงว่ามันหมุนไปอย่างนี้ถูกไหมก็คือเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกา ซึ่งมันเป็นมุมเท่าไหร่อันนี้ก็สามารถวัดได้ด้วยครึ่งวงกลมเนาะ ส่วนรูปสุดท้าย เป็นรูปสี่เหลี่ยม พี่ให้เป็น รูปสี่เหลี่ยม A B C D สี่เหลี่ยม ที่ได้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ดูจากตาเนาะความยาวมันต่างกันชัดเจนอยู่ วิธีการก็เหมือนเดิม คราวนี้อาจจะลากจาก DD prime ก็ได้ ลากเส้นแบ่งครึ่งมุม ก็คือเส้นนี้ ได้ จุด2จุด ซึ่งถ้าลากจุด2จุดให้มันเชื่อมกัน ก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งด้าน ถูกปะ อีกด้านหนึ่งพี่ให้เป็น CC prime นะกัน ก็ลากเชื่อม CC prime เส้นแบ่งครึ่งด้าน CC prime ก็ได้จากการกางวงเวียนรัศมีเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าจะต้อง กางเท่าเดิมตลอด ก็จะเกิดจุดตัด2จุด ลากเชื่อมจุดตัด เราก็จะได้จุด ได้เส้นที่แบ่งครึ่งด้าน CC พาม คราวนี้มันยังไม่ได้จุดถูกปะเราก็จะลากเส้นมัน ให้มันยาวขึ้น ซึ่งจากการคาดคะเนกระดาษพอไหมนะ กระดาษท่าทางจะไม่พอ พอเราลากเส้นให้มันยาวขึ้นหน่อย ก็จะได้จุดตัดก็คือจุดนี้นั่นเอง อันนี้คือจุด O เป็นจุดหมุน คือเราสามารถหา เส้นแบ่งครึ่งมุมด้านใดก็ได้สองด้าน มันก็จะได้จุดตัดซึ่งเป็นจุดเดียวกับอีกจุดหนึ่งนั่นเอง
อืม อร่อย